Oh no! โอ้
กระดูกเนี่ยระยะทางอาจจะไม่ถึง
ชื่อความใหญ่จัง อร่อยไหม
หัวขาดค่ะ
อ้าวแล้วตัวไปไหนอะ
หัวหาย
<laughs> จีอพาร์ต
ว่าเมื่อกี้เสร็จแล้วเหรอ งู
นะ <laughs> ขอดูหน่อย
มันเห็นไม่ค่อยชัดอ่ะ ซอฟลองถือดิถือเทียบหน้าแล้วออฟดิ เออถือเทียบหน้าแล้วให้หลานยิงให้ข้างเออ น้องเบน หนึ่งสองสามเอาเข้ายักแบบอย่างเงี้ยให้มันเทียบหน้าเออ หนึ่ง
เออตอนแรกยังไม่ค่อยเหมือนนะพอลงสีแล้วเหมือนเลยอ่ะ ใช่เลยอ่ะ
เหมือนไหมน้องเบนเหมือนนะ
มันเหมือนของจริงมากเลย
ของจริงเลยจริง
สับด้วย
มีโทรศัพท์ด้วย นี่อะฉีกฉีกอะอ้าวฉีกหัวมันขาดไปแล้วเหรอน้องปินฉีกไอ้นี่เหรอ
แล้วเป็นขีดไม่เป็นมีลายด้วยนะ
เออมีลาย
เก็บรายละเอียด อ๋อเสื้อ แน่นอนจริง
เหมือนจริงไหม
จริงรองเท้าก็สีออกฟ้าๆด้วย
เติม
เมื่อกี้ลุงโยทำหน้าตอนนั้นนี่ไงแคปชั่นไง แล้วเขาก็เอาไว้ทำเลยเขาดึกภาพ
นี่เหมือนมากนี่ไม่เหมือนตรงไหนอะปากกามู
ไหนไหนเอาไปใกล้ๆใครนะรูปนี้คือใครนะ
มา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 ถ่ายรูป
ไปยืนคู่ลุงโย
ว้าว
อืม
อ่ะเต้นหน่อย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 
ไปอยู่
โอเคค่ะ โหนี่นะคะน้องปินวาดรูปนะคะ พี่พี่ KZ นะคะ เสร็จแล้วนะคะเอาละเอาแล้ว
ต้องอยู่หน้าสุด
เออไปอยู่หน้าสุด
ไหนไหนคะ
โยไหนไหนไหนนี่ใคร นี่ใคร
รูปรวม
นี่ใคร
อันนี้ลุงโย อันนี้
อ๋อพี่โยต้องอยู่ซ้าย
อันนี้อาวีแล้วก็
โยอยู่นี่
ไปอยู่ตรงขอบ
โอเคอยู่ขอบโอเคขอบว่าขอบ
เออโอเค
ลุงโยอยู่นี่
น้องปินยืนกลางเลยน้องปินยืนกลางเลย
ไปยืนกลาง
ยืนกลางเลยยืนกลางเลย
ไม่ยืนตรงหน้าเลย
โอเค 3 2 1 3 2 1ช่วงเวลาเขียนชื่อนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปติดกันนะคะ
จะไปติดรูปค่ะ ดูนี่มีเพื่อนพาเทลกับข้าวหอมด้วย
ไปกัน ไปติดข้างในเนาะ Turn to me เราถึงที่ติดรูปกันแล้วนะคะ นี่นะคะ เยอะมากเลย
น้องปินต้องอยู่คนแรก ใครต่อน้องปินดี ข้าวหอมต่อน้องปิน อันนี้ข้าวหอมต่อน้องปินนะคะ ต่อไปใครต่อน้องปิน ต่อไปใครต่อข้าวหอมดีแม่ส้ม แม่ส้มต่อ ข้าวหอม ติดยาวเลยค่ะทุกคนนี่ อะไรเป็นมือฮาวาย
กับมาม่าทำไมอะ
ฮะ
ป๊าป๊ากับมาม่าทำไมต้องอยู่ด้วยกัน
ว่า เป็นแฟนกันไง
เป็นแฟนกัน <laughs> น่ารักจัง แล้วใครแล้วใครคนนั้นใคร
ลุงโย
ลุงโยน่ารักอะ <laughs> เหมือนเนอะ
ไม่ดี
ต่อไปเลย
ลุงโยหลุด
<laughs> อ่ะต่อต่อ
เราต้องติดกับป๊าด้วยนะคะตรงนี้
อ่ะได้
ลุงโยต้องติดกับป๊าด้วย ถึงจะไม่หลุด นี่ ลุงโยไม่หลุดแล้ว
นี่นะคะน้องปินติดแล้ว
มีลูกกบด้วยตรงเนี้ย
นะ
แล้วนี่คือแล้วอันนี้คือเอานี่คือป้าเจใส่ชุดนี้